มาดูเทปคาสเซ็ตของคณะซินเดอเรลล่านะครับ เป็นวงร็อกยุค เก้าสิบ นะครับ ออกแบบอัลบั้มได้สวยมากครับ วงร็อกสมัยก่อนที่จะออกแบบอัลบั้มดีมากครับ อันนี้คือสตูดิโออัลบั้มของคณะซินเดอเรลล่านะครับ แล้วก็ในสมัยก่อนที่หายากที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้คือม้วนเรียกว่าม้วนบูท bootleg bootleg ก็คือแอบอัดตอนเขาเล่นคอนเสิร์ตนะครับ เป็นม้วนแอบอัดตอนเล่นคอนเสิร์ต หายาก ทำไมคนถึงหลงไหลเทปคาสเซ็ตนะครับ เพราะว่าเทปคาสเซ็ตเนี่ยนอกจากจะมีเสียงที่ดีแล้ว แล้วก็มันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ มันจะมีแผ่นอ่าแผ่นบูทอ่าแผ่น booklet ที่อยู่ด้านในก็คือแผ่นพับนั่นเองครับ แผ่นพับนี่ออกแบบอย่างดีครับ ม้วนนี้เนี่ยเป็นม้วนคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะเป็นภาพการเล่นคอนเสิร์ตของวงซินเดอเรลล่านะครับ สวยงามมากครับ booklet น่าสงสัยน่าหลง นี่อีกด้านหนึ่งครับ เป็นภาพขาวดำ แต่ก็ยังสวยอยู่ครับสวย น่าสะสมมากครับ ให้ดู booklet อีกอัลบั้มของคณะซินเดอเรลล่าครับ Long Cold Winter นะครับ ก็ยังสวยอยู่ครับ แต่ว่าก็ภาพไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ภาพนิดหน่อย อัลบั้มนี้ภาพนิดหน่อยครับ